สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องป่าปิรันยา ชาแนล ครับผม หรือว่าสร้างป่าพีทีเซอร์วิสครับผม เมื่อนี้ผมก็มีโอกาสได้ มาอยู่ในงาน Grand Filano Club นะครับเนาะ เล่นกินเที่ยวว่าซั่นสโลแกนเพิ่นขับรถชมเมืองกินชาบูว่าซั่น กาบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับเนาะ ร่วมกับตัวแทนจำหน่าย ประจำจังหวัดนะครับ เพิ่นได้จัดงานขับขึ้น กับพาลูกค้าขี่รถร่วมกันทำบุญนะครับชมเมือง นะครับแล้วก็มีการเลี้ยงอาหาร ตัวนี้ก็เป็นรถ Grand Filano ของลูกค้าเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นได้นำมาร่วมงาน เขาก็ได้ เช็ครถเตรียมความพร้อมให้ลูกค้าแล้วครับ เช็ครถเตรียมความพร้อมลง ทะเบียนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยคือพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว แต่สำหรับลูกค้าเพิ่นก็เล่นกิจกรรมมีอย่างต่างๆอยู่ข้างในนะครับ อยู่ในห้องแอร์อยู่ในโชว์รูมนะครับเนาะ นี่ก็คือนายช่างรูปหล่อของเราครับผู้ดูแลรถให้ลูกค้าครับผม นี่ครับ <coughs> ลูกค้าเพิ่นก็สิเล่นเกมเล่นนี้ยังอยู่ข้างในมันอาจสิสะท้อนกระจกในเด้อครับเด้อ ผมสิพาเบิ่งรถรุ่นต่างๆครับ นะครับ ก็มีหลายรุ่นหลาย หลายรุ่นหลายขนาดซีซีเนาะครับเนาะแต่จังเช่นพวกนี้ก็เป็น Grand Filano ตัวใหม่นะครับเด้อนี่ นะครับ Grand Filano ตัวใหม่ ข้างในใหญ่ๆสองอันนั่นก็จะเป็น X-Max สามร้อยนะครับถัดมาอีกก็จะเป็น N-Max Aerox นะครับเนาะ Fazzio นะครับ สำหรับรถ Yamaha นะครับเด้อตัวนี้จะเป็น Exciter ร้อย ห้าสิบห้าซีซีครับนี่ ระบบวาล์ว วี วี เอ นะครับ ระบบเกียร์หกสปีดครับ X-Max สามร้อยครับ สามสี่คันนะครับจอดอยู่นี่ ตัวนั้นก็จะเป็น Fazzio ร้อยยี่สิบห้าซีซีครับเครื่องยนต์ไฮบริด นะครับเดี๋ยวผมพายางเบิงรถ ถัดมาทางนี้ก็เป็นทีมงานสร้างคุณภาพครับ นี่แหละครับรถต่างๆนะครับลูกค้าก็ทยอยออกมาแล้ว เดี๋ยวผมสอบถามให้ครับ ลูกค้าเพิ่นก็ทยอยมาเลยเตรียมความพร้อมไปแล้ววันนี้ นี่นะครับ รถก็มีจำหน่ายอยู่หลายรุ่น นะครับ มักรถรุ่นใดก็ มาเบิ่งมาชมเอาเลยครับเด้อ ตอนนี้ลูกค้าเพิ่นก็มาเตรียมความพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะเดินทาง เตรียมความพร้อมแล้วครับ เอ่อ ดีสร้างแก๊กเนาะครับเนาะก็เป็นผู้นำขบวนนะครับเด้อ
ครับผม
ตอนนี้ทีมงานอ่าลูกค้าเพิ่นก็ใกล้ที่ได้เริ่มขบวนได้แล้วครับ
ได้พี่
สร้างแก๊กไปอยู่ไหนนะเจ้า ทีมงานน้องนางสาวสวยครับกำลังขึงไปครับผม
อันนี้มั้ง
นี่ตลอดแกนพี่โนอ้อยต่อยพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ โอ้ก็ ชอบ ไปบุญไปชาบูไปลอดดูยโสครับงานนี้ครับ Grand Filano ครับครับผม นะครับ พาลูกค้าไปงานครับผมมื้อนี้
โอเคขอบคุณครับประจำที่รถได้เลยครับ
ครับผม ไปพี่น้องไปเบิ่งพ่อกันในช่องปาปิรันยาชาแนลครับ